วันที่15เป็นวันฟ้าอภัยกระทบกระทั่งใครไว้ถือโอกาสวันนี้ขออภัยจากฟ้า
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีครับพบกับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการวันนี้ผมมีข่าวดีนะครับจริงๆข่าวดีพวกนี้สมัยก่อนมันต้องคำนวณนะต้องไปถามอากงอาม่าในปีหนึ่งอย่างมากที่สุดปีหนึ่งมีแค่5 วัน วันเทียงเสียยิก วันฟ้าอภัย คนจีนหรือตำราจีนไม่ได้เล่นงานคนกระทั่งถึงตาย แต่เขาเปิดโอกาสให้คุณ นะเหมือนกับที่เขาทำกันเนี่ยขออภัยโทษ จากเบื้องบน มีสิทธิ์ที่จะทำได้ โลกมนุษย์ก็มี โลกของสวรรค์ก็มีคือวันฟ้าอภัย มาแล้วครับเดือนมีนาคมนี้วันที่15เป็นวันฟ้าอภัย ใครก็ตามที่เคยบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ กระทบกระทั่งใครไว้ไปแอบด่าเขาหรือยังไงไปละเมิด เขาเรียกกันละเมิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยที่เราไม่รู้ ถือโอกาสวันนี้ ขออภัยจากฟ้าหาธูปทั้งหมด16 หรือ 19 ก็ได้จุดยืนกลางแจ้ง ถ้าท่านอยู่ใกล้ศาลเจ้าต่างๆ อันเนี้ย ไปคุกเข่าไหว้อยู่หน้าทีกง เสามังกรครับ ไปที่เสามังกรเลย ขอฟ้าดินข้าพเจ้านายธนากรตันอาวัชนการเคยขับรถผ่านวัดซึ่งดูร้างว่างเปล่าบอกว่าถ้าข้าพเจ้าพบกับความสำเร็จ หรือมีเงินมีทองจะมาช่วยมุงกระเบื้องแล้วก็ไม่ได้ทำขับไปที่หลังเขามุงกันเสร็จแล้วก็ขออภัย หรือท่านนึกอะไรได้ที่เราทำไม่ดีเอาไว้เกี่ยวกับการไปสัญญาแม้กระทั่งขออภัยกับเจ้ากรรมนายเวรที่เราได้ล่วงเกินไปกระทบกันโดยไม่รู้ วันนี้ข้าพเจ้าได้สำนึกแล้วขออภัยต่อฟ้าให้ท่านได้โปรดพิจารณาอภัยโทษนั้นขอให้ข้าพเจ้าได้พบกับความสำเร็จความรุ่งเรืองจากนี้ไปด้วยเถิดนี่ก็คือเสร็จแล้วฟ้าส่งมาทันทีโชคดีครับ สวัสดีครับผมมีข่าวดีนะครับ หนังสือเสริมดวงชะตา 2567 ออกวางตลาดแล้วนะครับ ท่านที่เป็นแฟนๆผมหาซื้อได้ที่ C1 ทุกสาขาและศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วประเทศ ทุกๆปีผมให้ความสำคัญของการพยากรณ์ดวงเป็นอย่างมาก มีเฉพาะทุกๆปีใน 12 ปีอยู่ในเล่มนี้หมด และใน 12 เดือนพยากรณ์แต่ละปีแต่ละเดือนอย่างแม่นยำผมให้ความสำคัญของศาสตร์จีนโบราณครับผมยังแถมจุดสำคัญคือฮูสามอย่างในหนังสือเล่มนี้ อย่างแรกคือฮูเจ้าเตานะครับ ฮูเจ้าเตานี้ วันส่งเจ้าขึ้นสวรรค์ เราเผาตอบแทนเจ้าไปแล้วก็เปลี่ยนอันนี้ใหม่ อีกฮูหนึ่ง วันไหว้ไฉสิงเอียะแปะไว้หน้าบ้านตอนไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภแล้วติดไว้หน้าบ้าน ท่านจะมาทุกวันและเข้าบ้านเราทุกวัน อีกฮูหนึ่งคือฮูไทสวยเอียะประจำปี อันนี้ทั้งสามผมแถมไว้แล้วเป็นประจำทุกปี ทำแล้วทุกท่านประสบกับความสำเร็จ แค่ฮูเชิญสิ่งดีๆเข้าบ้าน ผมเรียกว่าเรียกทรัพย์เข้าบ้านโดยฮู สิ่งที่คุณจะได้คือการคำนวณและวางแผนชีวิต ทั้ง 12 เดือนและ 12 นักษัตรของคุณจะปลอดภัยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่แล้วเฮงอยู่แล้วรวยด้วยหนังสือเล่มนี้มีความสุขทุกคนครับ